โอ้ยบ่าวเปาเฒ่าแก่เจ้าก็ไปแต่ขี่ที่คักเนาะภาษาหัวเกียก็มาซื้อให้
แล้วกี่ทีตัวเขาแก่ข่อยแล้วกี่ทีกี่ทีตัว เพราะว่าขาย
เตี้ย
เออขอซื้อเอาไว้ก่อนเพิ่นว่า
บ่
ของข่อยของข่อยเฒ่าแก่ข่อยนี่ข่อยบ่ได้ขายเฒ่าแก่ข่อยเด้ขี่ทีขี่ทีขี่เหนียวขี่เหนียว
ผู้ใดล่ะเป็นเฒ่าแก่เจ้าฮะ เห็นบ่
นี่เจ้าเบิ้งนี่อันนี้ข่อยก็ได้เอากาวห้อยมาหยอดเอาเจ้าว่าโอ้ยบริษัทโซเจ๊งไหม
ผู้ใดล่ะเป็นเฒ่าแก่เจ้านะ
เจ๊งเรื่องเสียงอีหลี ฮะ
ฮะผู้ใดล่ะเป็นเฒ่าแก่เจ้า
อย่าปากดังเด้อ
ผู้ใด
เนี่ยข่อยนี่นะ
อุ้ยสาวนุ่นเจ้าก็ขี่ลายข้างนอกบาทนี่ตายแล้วสำนีว่ากล้าซื้อให้เขาผ
เบิ่งดูเอาเบิ่งดูเอาเบิ่งดูเอา
ู้หลัง
ตอนนี้ตัวซาดบ่เอา
แต่ว่าบ่แม่นข่อยมองสองมุมตัวเอออันที่ว่าข่อยขี่ที่ก็ได้แต่ว่ามองอีกมุมหนึ่งก็คือ ของชิ้นนี้ใส่งานยังบ่สุดเออมันบ่ทันได้ห้างคักนี่เห็นบ่นี่มันมาซ่อมใส่ได้อยู่นี่เออนี่ล่ะหูจักซ่อมใส่มันก็ซอยประหยัดเงินในกระเป๋าของเฮาไปได้อีกแม่นบ่ถ้าเกิดว่ามันห้างรอบนะ
เอาง่ายๆว่าความสามารถข่อยมันหลาย
เออ
โอ้กูบ่น่าเฮ็ดเป็นเลยเนาะ
เอ้ ยแม่นตัว
หมูเจ้าอย่าเฮ็ดเป็นคือข่อยนะเอา
มันจะว่าได้ซื้อติ
มันสิบ่ได้ซื้อ
วาสนา
วาสนาตาบนี่นะถีบุญตาบ
เอาอันนี้เห็ดตาบอยู่บ่นี่มองนี่นี่แม่นี่แม่ มองใต้มือนี่
ตาบเบิดตัว
มันก็แตกคักแท้เจ้าไปเฮ็ดแบบใดฮะ
เอา
โอ้ตายแล้
ข่อยสิไปฮู้ว่าว่าข่อยเฮ็ดแบบใดข่อยก็เฮ็ดแบบหมู่เขาขับนี่ตัวเขาขับจังได๋ข่อยก็ขับจังซั่น
ว มันอยู่บ่ล่ะอาว
มื้อนี้เอา
นั่นเห็นว่าประหยัดเงินบ่ได้ซื้อ
โอ้กูมาตูนใช่ปะ
หัวเราที่หลังหนังกูว่าคือเขาว่าละ
มันบ่แม่นแล้วเนี่ยอย่าเฮ็ดเป็นนะเอา
<laughs>